นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมธนานพกิติกุลครับ
ดิฉันอภิสราเกิดสุขชื่นค่ะ ขอต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เข้าสู่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งถือเป็นรางวัลอันทรงเกียรติและทรงคุณค่าของภาคอุตสาหกรรมไทยค่ะ
อันทรงคุณค่าในภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทยผ่านทางวิดีทัศน์ชุดต่อไปนี้ครับ
To begin with, our pleasure to share with you.
บทบาทที่ไม่เพียงแต่สร้างรายได้มหาศาล แต่ยังช่วยยกระดับศักยภาพของประเทศสู่เวทีโลก สังคมโดยรวมส่งเสริมการทำงานร่วมกันระหว่างสถานประกอบการ ชุมชน และสังคมให้
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับในปีนี้มีสถานประกอบการสมัครเข้ารับการพิจารณาคัดเลือกรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสอง ราย สิบเจ็ด ราย ในแต่ละปีจะมอบรางวัลอุตสาหกรรมยอดเยี่ยมให้กับสถานประ
จากโรงงานเกตเวย์จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญมิสเตอร์อากิโอะโตโยดะประธานกรรมการบริหารบริษัทโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่นครับ
The first award category, the Prime Minister Best Industry Award, is the winner is Mister Akihiko Toyoda, Chairman, Member of the Board of
ให้เกียรติรับรางวัลครับ
The Prime Investor Award is also presents to Mister Warun Sarasin, Chairman of Toyota Motor Thailand คู่ไปด้วยสำหรับ Toyota Motors ประเทศไทยขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
จะมีเพียงแค่หนึ่งเดียวในแต่ละปีนะครับสำหรับรางวัลอุตสาหกรรมยอดเยี่ยมเราทำนี้เป็นผู้เจ็ดโรงโพลีเอทิลีนจังหวัดระยองขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ
ถัดไปสำหรับรางวัลนี้นะคะ บริษัท ซี พี แรม จำกัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ลำดับต่อไปครับบริษัทไทยเคนเปเปอร์จำกัดมหาชนโรงงานกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรี
บริษัท บี Food Product International จำกัด จังหวัด
บริษัทกลุ่มสยามบรรจุภัณฑ์จำกัดโรงงานราชบุรีจังหวัดราชบุรีครับ
ถัดไปนะคะ บริษัทเคแอโกรเกษตรอุตสาหกรรมจำกัด โรงงานแปรรูปสุกรลพบุรี จังหวัดลพบุรีค่ะ
ลำดับต่อไปครับบริษัทเมกเทคแมนูแฟคเจอริ่งคอร์ปอเรชั่นประเทศไทยจำกัดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านในประเภทนี้นะคะถัดไปค่ะจะเป็นการมอบรางวัลอุตสาหกรรมดีเด่นในประเภท ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
และในลำดับต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลอุตสาหกรรมดีเด่น
สวัสดีค่ะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะดิฉันขอแสดงยินดีความยินดีกับทุกท่านนะคะทั้งผู้ประกอบการนะคะที่ได้รับรางวัลอุตสาหกรรมยอดเยี่ยมนะคะ แล้วก็ อุตสาหกรรมดีเด่นนะคะทุกท่านนะคะมีหลายรางวัลมากๆ แล้วก็ครั้งนี้นะคะก็ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะของความยินดีนี้นะคะก็ทราบว่าอุตสาหกรรมนี้นะคะที่รางวัลนี้ได้เกิดขึ้นมา สามสิบสอง ปีแล้วนะคะและทุกปีก็ทางทางรัฐบาลก็ให้ความสำคัญมาโดยตลอดนะคะเพราะว่าอุตสาหกรรมวันนี้เป็นส่วนสำคัญอย่างมากนะคะในการช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ๆหรือว่า เอส เอ็ม อี ก็ตามเพราะว่า เอส เอ็ม อี เองเนี่ยของประเทศเราก็มีถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่นะคะก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องการที่จะให้ความสำคัญและให้ความสนับสนุนอย่างต่อเนื่องค่ะ ในวันนี้เองค่ะเราก็ตระหนักดีว่าปัญหาของประเทศนะคะก็จะมีในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะแล้วเราก็พยายามจะอยากจะสร้างโอกาสเพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำนะคะแล้วก็สร้างความเสมอภาคทางเศรษฐกิจให้มากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ารัฐบาลชุดนี้นะคะก็จะทำนโยบายในเรื่องของเศรษฐกิจค่อนข้างที่จะเน้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างดิจิทัลวอลเล็ตที่ออกไป หนึ่งหมื่น บาทนะคะเพื่อให้เกิดเงินในกระแสให้มากขึ้นนะคะเพื่อที่จะสามารถทำให้เศรษฐกิจนั้นเคลื่อนตัวแล้วก็พัฒนาไปข้างหน้าได้ค่ะเพราะว่าหลังจากก่อนหน้านี้มีช่วงโควิดนะคะแล้วก็อีกหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เศรษฐกิจไทยของเราก็ชะลอตัวลงค่ะ เพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องมาร่วมมือกันแก้ปัญหาไปด้วยกันนะคะก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกท่านในที่นี้ด้วยว่าอุตสาหกรรมเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากนะคะทั้งนี้ค่ะดิฉันต้องขอขอบคุณค่ะกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะที่ได้จัดงานมอบรางวัลงานนี้ขึ้นค่ะเพราะว่านอกจากต่อเนื่องมาสามสิบสองปีแล้วเนี่ยยังเป็นหนึ่ง ในสิ่งที่ทำให้หลายคนในภาคอุตสาหกรรมนี้เกิดแรงบันดาลใจเกิดกำลังใจนะคะอันนี้คือส่วนสำคัญก็ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงอุตสาหกรรมมากค่ะสุดท้ายนี้ค่ะดิฉันขอแสดงความยินดีกับท่านอีกรอบนะคะแล้วก็ขอให้ท่านได้รักษามาตรฐานที่ดีแบบนี้เอาไว้ค่ะเพื่อที่จะช่วยกันค่ะพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคตค่ะสุดท้ายนี้ค่ะใกล้ปีใหม่แล้วนะคะก็ขออนุญาตใช้โอกาสนี้เป็นการอวยพรทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะปีใหม่ก็ขอให้ไปไหนมาไหนปลอดภัยนะคะแล้วก็สดใสต้อนรับปีใหม่มาช่วยกับรัฐบาลนะคะพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนี้ไปด้วยกันอย่างแข็งแรงค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่าน รัฐมนตรีนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกอย่างยั่งยืนคู่ชุมชนครับ มามอบรางวัลต่อเนื่องเป็นครั้งที่ สามสิบสอง แล้วนะครับ ยินดีด้วยกับทุกรางวัลเลยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการมอบรางวัลอันทรงเกียรติที่กระทรวงอุตสาหกรรมได้จัดอย่างต่อเนื่องนะครับในทุกๆปีครับ
ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะสำหรับในเซตแรกขออนุญาตท่านนายกนะคะ
บริษัทนี้ที่ทำเป็นทำเป็นภาพ โซฟาเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านโรงแรม
ไปเลยค่ะถอยยาวเลยค่ะ ถอยยาวเลยค่ะ